วิดีโอนี้เราจะมาวาลว,วาลของหัวใจวาลของหัวใจเขาอเอี่าเป็น cardiac valve cardiac valve cardiac ค,คือหัวใจวาลก็คือวาลนั่นเองวาลวมีหน้าที่ในการป้องกันเพื่อว่าให้เลือดไหลกับคืนยกตัวอย่างเช่นเมื่อเลือดเข้ามาในหัวใจห้องถึงขวานะเลือดก็จะทึก บีบทรงจากห้องถึงขัาวนี้ลงมาห้าห้องลุมขัาวโดยผ่านวาล์วตัวนี้วาล์วตัวนี้มันมีหน้าที่ในการป้องกันเพื่อว่าให้เลือดที่เข้ามาในหัวใจห้องลุ่มขัาวนี้ไหลกลับขึ้นเข้ามาในห้องถึงขัาอันนี้ก็คือหน้าที่ของวาล์วมันนี้วาล์วของ,ของหัวใจของคนเฮานี้มันจะประกอบมีทั้งมดนวาล์วนั่นก็คือวาล์วที่คันระวังหัวใจห้องถึงขัาและหัวใจห้องลุมขัวนี้เฮาเอา้นว่าเป็นทริคัสปิดวาล์วทริัสปิดวาล์ว และวาล์วที่คั้นละวางหัวใจห้องลุ่มขั้วและเส้นเลือดที่นำเลือดจากหัวใจนี้ไปห้าปอดนี้เขาเอือนาเป็น pulmonary valve pulmonary valve ก็คือไปตามเส้นเลือดตัวนี้เส้นเลือดตัวนี้เขาเอือนาเป็น pulmonary artery pulmonary artery เพราะฉะนั้นเขาจึงเอือนาเป็น pulmonary valve บางครั้งเขาจะเอือนว่าเป็น p u l m o n i c valve วาล์วตัวที่สามนั้นก็คือ วาลที่คั้นระวางหัวใจห้องเถิงซ้ายและหัวใจห้องลุ่มซ้ายนั่นคือวาลไมโทรหรือว่าเขาเอาน่าเป็นไมโทรวาลก็คือวาลตัวนี้เมื่อเลือดเข้ามาในหัวใจห้องเถึงซ้ายหัวใจก็จะเบีบเลือดออกจากหัวใจห้องเถึงซายนี้ลงมาห้าหัวใจห้องลุ่มซ้ายโดยผ่านวาลตัวนี้และวาลตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ในการป้องกันเพื่อบอให้เลือดที่ไหลเข้ามาไม่ไหลกลับขึ้นไปสู่หัวใจห้องเถึงซ้าย และวาล์วตัวสุดท้ายนั่นคือวาล์วที่ขันระว่างหัวใจห้องลมไมซ้ายและเส้นเลือดเอออร์าซึ่งวาล์วตัวนี้เขาเอานาเป็นเอออร์ทิกวาล์วเออร์ทิกวาล์กก็คือวาล์วตัวนี้เป็นวาล์วที่ป้องกันเบื่อบอให้เลือดไหลกลับขึ้นจากเอออร์าลงมาห้าหัวใจห้องลุมซ้ายอันนี้ก็คือวาล์วอยู่ในโครงสร้างของวาล์วนี้มันจะมีเส้นเอ็นร้าวๆนี้ซึ่งเส้นเอ็นตัวนี้เขาเอานาเป็นคอเรเทนดนเนคอเรเทนดนเนก็คือตัวนี้ อ็นตัวนี้มันจะไปจับกับกำซิ้นอยู่หัวใจนี้ตัวกำซิ้นที่ติดอยู่ในด้านในของหัวใจนี้ซึ่งกำซิ้นตัวนี้เขาเอิ่นวเป็น papillary muscle วันนี้เขามาเบิ่งว่าลักษณะของวาลนี้มันจะมีลักษณะแบบใดเนานะอันนี้ก็คือ tricuspid valve นะ tricuspid คำว่า tri นี้มันมีความหมายว่ามีเป็นเลขสามเนื่องจากว่าวาลตัวนี้มันมีสามเปียงคือหนึมดังนั้นเขาจึงเอ่ว่าเป็น tricuspid valve อันนี้ก็คือ pulmonary valve หรือว่า p u l m o n i c valve เป็น valve ที่คันระวางหัวใจห้องลุ่มั่วและเส้นเลือดที่ไปห้าปอดอันนี้เขาเอ่อได้เป็น pulmonary valve เนื่องจากว่าเส้นเลือดตัวนี้เป็นเส้นเลือด pulmonary artery ว a า v ตัวนี้เป็นว a l v ที่คันระวางหัวใจห้องถงซ้ายเละหัวใจห้องลุมซ้ายเขาเอิอน้าเป็น mitral valve mitral valve บางข้างเขาจะเอิอน้าเป็น bicuspid valve bicuspid เนื่องจากว่ามันมีช่องเปียง น้นึ่งเลยก็ช่องน้ำบายก็คือแสดงว่ามีชองอันนี้เขาเอาน่าเป็นบายกับสปิดวาล์วและตัวน,นี้ก็คือเอออร์ทิกวาล์วเป็นวาล์วที่คันระวางัวาใจห้องลมซ้ายและเส้นเือดเอออทาร์เนาะบางข้างเขาก็จะเอาน่าเป็นเซมิลนาวาล์ฟเซมิลนาวาล์กก็คือวาล์วเอออร์ิกนั่นเองแลาะอันนี้ก็คือบรรดาวาล์วที่มีอยู่ในัวาใจข้องคนหา